สวัสดีครับ อยู่กับผมชวน Food Car นะครับ เหมือนเดิมเช้าๆนี้นะครับผมวันนี้ก็ขายของกันอีกครั้งนะครับไหนลองหมุนไปดูรถกับข้าวหน่อยครับ ค่อยๆหมุนไปเห็นไหม นี่กลับมาครับผม ก็ชีวิตนี้ต้องทำงานนะครับ หยุดไม่ได้นะครับ เช่นเดียวครับ การกินของเราก็หยุดไม่ได้นะครับ เช่นกัน วันนี้มีเมนูมาใหม่นะครับ อาจจะมานานแล้วแต่ผมเพิ่งเห็นนะ เป็น ข้าวหน้าหมูนะครับ ซอสหม่าล่านะครับ ดูกันใกล้ๆนะ อันนี้มันออกแนวเกาหลีแล้วนะครับ ซอสหม่าล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าหมาเป็นจีนหรือเกาหลีนะ เพิ่งมาครับ ดูสีก็เห็นไหม ดูสีก็ดีใช้ได้นะครับ ถ้วยพอดีเลย เดี๋ยวลองครับเลยนะครับ แกะกันสดๆนะครับ นะครับผม นี่นะครับ หาช้อนกัน มาดูใกล้ๆครับ เป็นไงหุย หมูกลิ่นหอมนะ หอมมาล่านะครับ ดูหมูเป็นชิ้นพอดีคำเลย มา ข้าวเม็ดดี พริกไทยหม่าล่า หมูหม่าล่ามาแล้วหมูดีครับดี เผ็ดมาเลย ชุ่มฉ่ำเลยนะ ราดซอสมาแบบดีครับ เกลือกำลังดีครับ มื้อหนึ่งสบายๆ แหมครับ พริกเผ็ดเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาแล้วครับหม่าล่าขึ้นมาแล้ว ชามาเลยนะครับผม อร่อยอยู่ครับ รสชาติใช้ได้นะครับ